สว่างแค่ไหน All New NMax กับไฟหน้า Dual Projector ยามค่ำคืนที่มืดสนิทมาดูกัน
อันนี้ตอนยังไม่สตาร์ทรถนะครับ แค่บิดกุญแจขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูครับ โอเค ไฟต่ำติดขึ้นแล้วฮะ ก็จะเป็นระนาบเรียกว่ายังไม่สูงมากนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งคันรถนะ ไฟสูง นี่นะครับ ไฟหน้า Dual Projector ของ All New NMax สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะ อ่าเพื่อนๆลองดูครับแบบมืดสนิทเลยนะ ตอนนี้ไฟแทบไม่มี ไฟต่ำจะประมาณนี้ ไฟสูงนู่นครับส่องขึ้นไปเกือบถึงชั้นสองเลยนะเนี่ย อ่ะ นี่นะครับผม อ่าไฟต่ำไฟสูงประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองดูว่าสว่างไหมสว่างแค่ไหนนะครับ นี่เนี่ยไม่มีทางเลย นี่ผมขี่ไป นี่เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะเนี่ย ผมว่าสว่างในระดับที่ใช้ได้เลย ดูสว่างกว่าตัวก่อนอยู่ประมาณนึงนะครับ อ่านี่นะครับผม ไปลองเข้าป่ากันเลย เป็นไงบ้าง นี่ ไฟต่ำครับ โอ้ไฟสูงนู่นเลย ไปถึงดอกไม้ด้านบน อันด้านนี้ไป เออไปขวา นี่นะครับ โอ้โห มืดตื้อๆแต่แบบ สว่างนะเนี่ย มองเห็นทางขี่ได้แบบ ผมว่าปลอดภัยอะโอเคเลยปึ๊บนี่ฮะเห็นไหมฮะไฟสูงบ้าง อ่า โอเค ตามทางตามพุ่มไม้อย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นแล้วก็เปิดไฟสูงไปเลยนะครับ ไฟต่ำอ่า นี่นะครับผม ลองดู ข้างหน้าเป็นประตูกรงเหล็ก นู่นครับ ยิงขึ้นไปถึง โอ้โห ด้านบนสุดเลยอะนี่นะครับผม